เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผม TeeCross GamePlay นะวันนี้ผมก็จะมาคุยเรื่องดราม่าหนึ่งที่แบบ พูดว่าปัญญาอ่อนได้ไหมปัญญาอ่อนมากๆนะถ้าเกิดเห็นหน้าผมไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะคือสำหรับผมว่า มันปัญญาอ่อนนะ เรื่องดราม่าเพลง สาวญี่ปุ่น คือผมได้แชร์โพสต์หนึ่งมันเป็นโพสต์เกี่ยวกับว่าเดี๋ยวนี้อันนี้คือหน้าเฟซผมนะ เดี๋ยวผมให้ดูคือเหมือนเขาลบโพสต์ไปแล้ว เหมือนเขาดิ้นเหมือนเขาร้อนเหมือนเขาอะไรไม่รู้ร้อนตัวมั้งลบโพสต์ไป จากโพสต์แฟนเพจอะไรสักอย่างนี่ผมโพสต์ว่า เพลงเขาก็แต่งมาดีนะแต่เบื่อกับพวกโลกสวยอ่ะ อย่าเอาจริงเอาจังอะไรกับคือแบบเขาแค่แต่งชุดญี่ปุ่น ถามจริง มึงไม่เห็นพวกคอสเพลย์ที่แต่งชุดญี่ปุ่นเหรอ มึงว่าคนอื่นสกอยอ่ะ มึงไม่ดูตัวเองเลยนะเว้ยผมไม่คือผมคอมเมนต์ไปเว้ยว่าทำไมคือแล้วผมจะมาดูคอมเมนต์ใหม่อีกรอบที่ผมเคยคอมเมนต์ไว้เขาลบโพสต์หนี แล้วผมก็เลยไปเจอโพสต์อื่นผมก็เลยแชร์มาว่า พวกโลกสวยดิ้นกันทั้งนั้นเลยแบบดิ้นจะเป็นจะตายดิ้นเป็นปลาแล้วก็มีคนมาว้าวผม เคยเป็นเพื่อนในเฟซคนนี้เคยเป็นเพื่อนในเฟซก็ลบเพื่อนผมไป แล้วผมก็แชร์อีกโพสต์หนึ่งนี่ผมแชร์โพสต์นี้ว่า ดิ้นกันใหญ่เลยอ่ะเพลงอื่น ไปคือมันมีเพลงอื่นที่ คอสเป็นยังไงอ่ะเพลงคอสเพลงเป็นสาวญี่ปุ่นแต่ทำไมไม่ไปลุมแล้วพวกคอสเพลย์ที่เป็นสาวญี่ปุ่นอ่ะทำไมไม่ไปลุมว่าคนนู้นอ่ะทำไมต้องมาลุมแค่เพลงนี้เพลงเดียวคือเขาไม่ใช่ผมดูยอด sub อะยอด sub เขาไม่ได้เยอะเขาก็ทำเพลงมาเพื่ออยากให้คนเขาฟังอยากให้คนดู แต่มึงดราม่าแค่ชุด เนี่ยอ่ะ เนี่ย ผมก็เลยโพสต์ว่าแค่เรื่องชุดดิ้นกันใหญ่แล้วคือมันมีคอมเมนต์ว่าถ้าฝรั่งเอาชุดไทยไปเต้น กูไม่เก่งภาษาอังกฤษนะโยกตูดเด้งดึง คือชุดไทยบ้านพ่อมึงเต้นตูดเด้นใส่ชุดแต่เป็นไงใส่ชุดไทยแล้วเด้งตูดอะชุดไทยบ้านพ่อมึงเต้นได้เหรอ ถามจริง ใครคิดว่ากู hardcore unsub กูได้กูไม่ได้ว่าคือกูพูดตามหลักความเป็นจริงกูดูตั้งแต่คือกูไม่ได้ฟังความข้างเดียวนะเว้ย คือมีแต่พวกไปด่านี่ที่ผมโพสต์ ดิ้นเหมือนปลาเลยอ่ะขาดน้ำกันอ่ะดิ้นเหมือนปลาขาดน้ำกันอ่ะคือแบบ คือมึงดิ้นอะไรกันอ่ะมึงดิ้นกันเหรอมึงสะดิดสะดิ้งดิ้นกันเหรอผมก็เลยพิมพ์ว่าสาวญี่ปุ่นอันนี้มีดราม่ามาผมเพิ่งฟังไปเขาได้เปลี่ยนเป็นชื่อว่า ฮักน้องอาน้องฮักอ้ายบอ เขาต้องเปลี่ยนชื่อ คือเขาต้องเปลี่ยนชื่อคืออะไรทำไมมึงต้องทำอะไรถึงขนาดนี้ด้วยเหรอ คืออะไร นี่ผมจะปิดเสียงเพลงนะเพราะว่าผมไม่ได้เปิด เข้าหูฟังอ่ะ คือเขาต้องมานั่งเซ็นเซอร์เพื่ออะไรมึงทำเพื่ออะไร เนี่ยเขาต้องมาอ่ะผมอ่ะกูกดไลค์กูชอบให้ด้วย กูชอบเพลงอ่ะ เนี่ยแล้วมีพวกมาด่าเต็มเลยผมก็งงอ่ะคือมึงเป็นอะไรกัน อ่ะเข้าใจว่า มีคนชอบและไม่ชอบ แต่มึงไม่ควรกดดันขนาดนี้เว้ย คือ มึงแค่ติเรื่องชุดอะ แค่เรื่องชุด แล้วทีพวกที่ใส่ชุดนักเรียนประเทศไทยมาเต้นโยกเอวโยกเอวมึงไปว่าพวกนั้นบ้างอะ แล้วทีพวกที่ใส่ชุดไงญี่ปุ่นมาเต้นโยกเอวโยกเอวมึงไม่ว่าพวกนั้นบ้างอะมาว่าพวกนี้ทำไม จริงไหม คุณคิดจะว่าใครดูด้วยด่าใครสกอยดูด้วยดูตัวเองด้วยว่าตัวเองเป็นอะไรงั้นเปล่า คือผมจะเข้าไปผมอยากจะเปิดคอมเมนต์มากคือที่กูเคยคุยไว้ คือแม่ง ไม่รู้ว่าโพสต์มันปิดมันลบโพสต์หรือผมโดนบล็อกนะ ผมไม่รู้นะ คือแบบงงอ่ะคืออะไรอ่ะมึงดิ้นกันเหรอมึงคลิปนี้กูไม่ตัดด้วยมึงดิ้นกันเหรอเนี่ย คือเหมือนบล็อกกูนะน่าจะบล็อกกูแหละ น่าจะบล็อกกู เหมือนดิ้นกันอ่ะดิ้นกันอ่ะใครไม่พอใจมาทัวร์ลงที่กูได้กูไม่สน กูไม่ได้ว่าอะไรด้วยมาทัวร์ลงที่กูได้แต่อย่าลามปามถึงพ่อแม่หรือคนในครอบครัวกูก็พอ คือกูงงเป็นไรดิ้นกันเหรอถึงมึงแบบ ยังไงอ่ะ เห็นเช่นพวกอื่นที่ใส่ชุดนักเรียนประเทศอื่นเงี้ยมึงไปว่าพวกนั้นบ้างอ่ะมาว่าเพลงนี้ทำไม อ่ะเดี๋ยวกูพิมพ์ให้ดูก็ได้ เฮ้ย ใส่ชุดนักเรียนเต้นเนี่ย มึงไปว่าพวกนี้อ่ะ ไม่ว่าพวกที่แบบอ่ะ ยังไงอ่ะ เนี่ยอันนี้กูไม่ได้ว่าอะไรเว้ย ใส่ชุดนักเรียนเต้น เนี่ยกูว่าอันเนี้ยว่าวิวกว่าอีกไอ้เหี้ยอ่ะกูว่าอันเนี้ยว่าวิวกว่าอีกไอ้เหี้ยนั่นมันก็ยังมีปิด แบบคือไม่เห็นนูนนมมันเห็นแค่สะดือหรือเปล่ากูถามหน่อยขาสั้นหรือเปล่าแต่ไอ้เหี้ยนี่เห็นนูนนมจะเห็นร่องหีอยู่แล้วอ่ะ มึงเป็นอะไรกันมากกว่าถามจริงกูไม่เซ็นเซอร์ด้วยไอ้สัตว์ คือมึงเป็นอะไรอ่ะ คือเป็นอะไรกันถามจริง คือมึงไม่มีดราม่าเรื่องคนอื่นมึงเอามาเอาดราม่าเรื่องนี้เหรอ เนี่ยไอ้แค่นี้อันนี้กูว่านู้นอ่ะกูเทียบให้เลยนะไอ้กูเปิดเทียบให้ดู ไอ้เหี้ย คือกูไม่ตัดด้วยคลิปเนี้ยใครไม่พอใจอะไรกูมาทัวร์ลงที่กูได้ อ่ะมึงดูชุดนะ มันไม่ค่อยเห็นนมใช่ไหม ไอชุดที่เนี่ยจะเห็นนมอยู่แล้วถึงมันเป็นชุดเดียวกันก็เหอะอ่ะ มึงไม่ลงอ่ะ มาลงที่อะไรอ่ะแล้วมึงไม่ดูอันนี้อ่ะนี่คืออะไร นี่คืออะไรเนี่ยคืออะไรอ่ะลิซ่าเนี่ยอ่ะคืออะไรอ่ะเนี่ย คืออะไร อ้าว สองแง่สองงามนะเราอ่ะสองแง่สองงามนะเราคืออะไรอ่ะ เป็นหนึ่งจะหาให้ดู ไอ้แค่สองแง่สองงาม พวกไหนอีกอะ กูไม่รู้ว่ามีพวกไหนบ้างอีกนะ มึงสองแง่สองงามเกินไปเปล่าไอ้เหี้ยแล้วทีอ่ะกูขอไปเทียบกับคนดังเป็นร้อยล้านเลยก็ได้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลิซ่าอ่ะเนี่ยคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเนี่ย คืออะไรมึงมาทัวร์ลงที่นี่ทำไมเป็นอะไรกันมากเปล่า หรือว่ามึงทำดีให้แม่มึงได้แค่อย่างเดียวคือไม่ให้แม่มึงมีเมียนได้9 เดือนนะฮะ มึงทำดีให้แม่มึงได้แค่นั้นเหรอให้แม่มึงไม่มีเมน9 เดือนอ่ะไอ้เหี้ย สงสัยตอนอยู่ในรกแม่มึงแดกรกแม่เข้าไปเหรอ ไอ้เหี้ยกูก็งงไอ้สัตว์เขาทำเพลงออกมาของเขา มึงไม่ชอบไม่ต้องเข้าไปดูมึงไม่โอเคก็ไม่ต้องเข้าไปดู แล้วมึงเป็นไรอ่ะกูรู้คนญี่ปุ่นมาคอมเมนต์ เจ้าของช่องอ่ะมึงก็อธิบายไปด้วยว่าอ่ะกูเอาคอนเซปต์นี้มาใช้กูเอาคอนเซปต์นี้มาใช้เฉยๆชื่อคลิปกูแค่ตั้งชื่อคลิปอย่างนี้ คนญี่ปุ่นเป็นควยอะไรอ่ะดราม่าอะไรถามจริงไอ้เหี้ยแล้วทำไมเจ้าของช่องเป็นควยอะไรเจ้าของช่องเป็นควยอะไรถึงไม่พิมพ์ไปว่า กูจะเอาคอนเซปต์นี้เฉยๆนะทำไมเจ้าของช่องไม่พิมพ์บอกเงี้ยกูแค่เอาคอนเซปต์นี้เฉยๆกูไม่ได้จะสื่อว่าญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้ไอ้เหี้ยสมองมีควยอะไรกันมั่งไอ้สัตว์คิดมั่งดิไอ้เหี้ย คิดได้แค่นี้เหรอ กูบอกกูไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนสองฝ่ายไหนด้วยไอ้เหี้ยกูเป็นกลางกูยังด่าเจ้าของช่องอยู่เลยเป็นควยอะไรถึงแบบมึงไม่อธิบายว่ามึงต้องการที่ใช้คอนเซปต์นี้เฉยๆไม่ต้องการที่จะสื่อว่าญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้ ถามจริง ไอ้เหี้ยกูไม่โอเคที่แบบมึงมาตั้งกระทู้ดราม่าควยอะไรกัน ปัญญาอ่อนหรอก ไอ้เหี้ยอ่ะเดี๋ยวให้กูดูไอ้เหี้ยใส่ชุดนักเรียนเต้นก็มีเยอะเนี่ย ไอ้เหี้ยใส่ชุดนักเรียนเต้นก็มี อ่ะ ใส่ชุดอะไรเต้นอ่ะ ใส่ชุด อ่ะนักเรียนญี่ปุ่น นักเรียน เนี่ย มันก็มี คืออะไร เนี่ยอ่ะต่อให้มันไม่ได้ว่าผิวมึงดูมันสั้นไหมมึงดูดิ อ่ะ มันสั้นไหมล่ะ อันนั้นเขาแค่เห็นแล้วรอยอันนี้มันก็อาจจะตัดไปหน่อยนึงก็ได้จริงหรือเปล่า ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงดูคลิปนี้อ่ะอันนี้คลิปนี้กูเข้าใจว่าคนไทยแต่อันนี้กูไม่แน่ว่ากูอยากว่าอะไร คลิปไหนดี เนี่ยนักเรียนเกาหลี อ่ะมึงดู เนี่ย คืออะไรเห็นเอวลอยอ่ะมีเอวลอยสั้นชิบหายอ่ะมึงไม่ว่า คืออะไรอ่ะ ไหนอ่ะ กูไม่เซ็นเซอร์นะพวกไหนกูไม่เซ็นเซอร์นะไอสัตว์พูดเลย กูไม่แคร์สื่อด้วยกูไม่แคร์สังคมด้วยไอสัตว์ อันนี้คนไทยกูดูรู้ อ่ะ เนี่ย ใส่ชุดญี่ปุ่น ไม่รู้ชุดญี่ปุ่นหรือชุดเกาหลีอ่ะมึงดูดิทำไม่ว่า มาว่าอะไรเพลงนี้อ่ะเป็นอะไรกันบ้างถามจริง ทำดีให้แม่ได้ครั้งเดียวไอ้สัส ทำให้แม่มึงไม่มี9 เดือนให้แม่มึงไม่ทรมานเมนไอ้เหี้ย ทำดีได้แค่นั้นเหรอ ไอ้เย็ดแม่โลกสวยกันชิบหาย คือกูบอกเลยว่าโลกสวยกันจริงๆอ่ะแค่เรื่องชุดมึงเอามาเป็นดราม่าแล้วคนญี่ปุ่น มึงก็ คิดเกินคิดเยอะเกินคนไทยมึงก็เจ้าของช่องมึงก็ไม่บอกว่ามึงจะใช้คอนเซปต์นี้ ถ้า เจ้าของช่องมึงบอกมันก็ไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วถ้าญี่ปุ่นมึงไม่มาเห็นหรือมึงไม่เห็นไม่เป็นไรหรอกถ้ามึงไม่คิดมากมันก็ไม่เป็นไรหรอก ไอ้เหี้ยมึงไปดูอย่างประเทศอื่นบ้างดิ มาเจาะจงประเทศไทยเพื่อคุยอะไรอ่ะ ประเทศอื่นยังมีใส่ชุดญี่ปุ่นเลยไอ้เหี้ยคิดมั่งดิ อ่ะ ใส่ชุด นักเรียนอะไรดีเกาหลี เนี่ย อันเนี้ยกูดูไปแล้วอ่ะ เนี่ยคืออะไร มึงไม่ไปดูน่ะไม่ว่า ไอ้เหี้ย มาว่าอะไรอ่ะ คือคนทำเพลงมาเขาก็กูรู้อะว่าคอนเซ็ปต์เขาก็ทำมาเหนื่อย เพลงเขาก็ทำมาดีมันก็แค่มีคนเดียวเปล่าผู้หญิงที่โชว์เอลลอยคนสองคนเปล่า ฮะกูถามหน่อย เขาอาจจะสั่งชุดมาไม่พอดีเอวก็ได้เปล่าไอ้เหี้ย กูถามหน่อยเหอะ อย่าโลกสวยกันให้มาก นะคลิปนี้กูขอจบ ใครไม่พอใจอะไรมาโทรลงที่กูได้มา กูพร้อมบวก กูไม่กลัวด้วยไอ้เหี้ยจะเอาดราม่านู่นเนี่ยมาใส่กูมากูพร้อมบวกไอสัตว์วันหยุดทั้งทีหนึ่งอะมากูพร้อมบวกแล้วไอสัตว์ TeeCross GamePlay ได้เปิดประกาศศักดาด้วยมา